สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูฮันนี่อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฮันนี่มีกิจกรรมเกมการศึกษามาให้เด็กๆทำกันค่ะ เด็กๆอยากทำกิจกรรมเกมการศึกษากันไหมคะ แต่ก่อนอื่นถ้าเด็กๆอยากทำกิจกรรมเกมการศึกษา เดี๋ยวเรามาทบทวนกิจกรรมเบนยิมผ่อนคลายสมองพร้อมกันก่อนนะคะเด็กๆ โดยกิจกรรมเบนยิมในสัปดาห์นี้ก็คือเพลง ใบไม้ต้นเดียวกันค่ะ เบนยิมเพลงใบไม้ต้นเดียวกัน ได้ทบทวนเนื้อเพลงกันไปแล้ว ต่อไปคุณครูให้เด็กๆทุกคนทำท่าทางพร้อมร้องเพลงไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ 1 2 3 เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน เวลามีมาให้เรา ได้ใช้ร่วมกัน เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน เวลามีมาให้เรา ได้ใช้ร่วมกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน เก่งมากเลยค่ะเด็กๆทุกคน ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมเกมการศึกษานั้น เดี๋ยวเราลองมาทบทวนเนื้อหาในหน่วยต้นไม้แสนรักกันดีกว่านะคะ แล้ววันนี้คุณครูก็มีคลิปวิดีโอมาให้เด็กๆได้รับชมกันด้วยค่ะ ดูคลิปวิดีโอจบไปแล้ว เด็กๆเห็นใช่ไหมล่ะคะว่า พืชแต่ละชนิดนั้นกว่าจะเจริญเติบโตได้นั้นจะต้องใช้ระยะเวลานานมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเด็กๆที่น่ารักของคุณครูฮันนี่ทุกคนนะคะ จะต้องช่วยกันดูแลรักษาต้นไม้ด้วยนะคะ เอพูดมาตั้งนานเด็กๆคงสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้คุณครูมีกิจกรรมเกมการศึกษาอะไรมาให้เด็กๆได้ลองทำแล้วก็ลองเล่นกันบ้าง ถ้าเด็กๆอยากเล่นกันแล้วนั้น เดี๋ยวเราไปลองเล่นพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย อันดับแรกนะคะให้เด็กๆคลิกไปที่ลิงก์ที่คุณครูจะส่งให้เด็กๆทางไลน์ค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วก็จะเจอใบงานแบบนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็ให้คุณพ่อคุณแม่พิมพ์ชื่อนามสกุลของเด็กๆลงไปก่อนนะคะ เมื่อพิมพ์ชื่อเสร็จแล้วก็ให้เด็กๆลากภาพที่อยู่ด้านบนจำนวน 5 ภาพมาเรียงในช่องสี่เหลี่ยมที่อยู่ด้านล่างตามลำดับการเจริญเติบโตของต้นไม้ให้ถูกต้องค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้เด็กๆกดคำว่า Finish ที่อยู่ด้านล่างนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เด็กๆกดที่เครื่องหมายที่มีแว่นขยายนะคะ เมื่อกดเครื่องหมายที่มีแว่นขยายเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเจอคะแนนที่อยู่ด้านบนค่ะ ด้านบนด้านซ้ายมือนะคะเด็กๆ และเด็กๆอย่าลืมแคปหน้าจอหน้านี้ส่งมาให้คุณครูดูทางไลน์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบนะคะ ว่าวันนี้คุณครูให้เด็กๆทำอะไร ค่ะวันนี้นะคะคุณครูให้เด็กๆเล่นกิจกรรมเกมการศึกษาชื่อว่าการเรียงลำดับการเจริญเติบโตของต้นไม้ค่ะ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมลองเล่นเกมเสร็จแล้วนั้น เด็กๆอย่าลืมแคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาให้คุณครูดูทางไลน์ด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย